สวัสดีครับผมก็อันนี้คู่นี้ก็จับมาเองเลยนะครับรู้จักกันด้วยใช่ไหม หมันไส้มานานแล้วใช่ไหม อยากลองวิชาใช่ไหม นี่ เป็นไงอยากต่อยเพราะอะไร
อยากลองวิชาครับ
อยากลองวิชาใช่ไหมนี่ อยากต่อยเพราะอะไรเนี่ยคนนี้รู้จักกัน เรียนก็จัดให้โอเคจัดให้ ไปนะ สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับเจ้ามิตรไฟนะครับวันนี้ก็จัดสแปร์ริ่งที่มหาชัยนะครับผมก็ ขอบคุณสถานที่บิ๊กบอสมวยไทยนะครับใครอยากจะไปเรียนมวยไทยอยากเล่นฟิตเนสมาได้นะครับผมโอเค นี่คู่นี้ครับเป็นเพื่อนกันมาด้วยกันอยากกันเองแล้วนี่ชื่ออะไร ฮะ นิกอยู่มหาชัยนี่ฮะชื่ออะไร ฮะ เจ๋งจริงเปล่าโอเค อันนี้ก็เจ๋งนะครับมวยไทยนะครับผม1 ยก 3 นาทีนะครับ ใช้หมัดเตะเข่าได้ไม่ศอกนะโอเค อ้าวต้นนวม เต็มที่นะ ชก ไหวไหมเนี่ย ไหวไหม ไหวไหม ไหวเปล่า ไม่ไหวพอได้นะ ไม่ไหวครับ โอเค ไปเคลียร์กันเองนะมาด้วยกันโอเค ไปเคลียร์ที่อื่นไปเคลียร์กันเองนะ มาด้วยกันจริงนะวะเนี่ย เจ้าของจิมไปไหนเนี่ย เจ้าของจิมไปไหนเนี่ย เจ้าของไปให้มานี่มานี่เรามานี่ เดี๋ยวคู่นี้ก็ ความเป็นมวยอาจจะน้อยนะครับผมถ้าอยากเป็นมวยซ้อมได้ที่ไหนบอกดิ
บิ๊กบอสมวยไทยครับ
ใช่
มหาชัย
ซ้อมได้ที่นี่เลยเดี๋ยวเขาสอนเก่งแน่นอนแล้วก็มาเอาคืนมาตรงนี้เปล่าโอเคไป